อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
บันไดวนที่เราเห็นกันทั่วๆไปแบบนี้ค่ะในทางฮวงจุ้ยถือว่าดีไหมคะอาจารย์
ในทางฮวงจุ้ย ถือว่าไม่ดี บันไดวน
อืม ค่ะ
เหมือนกับบันไดลิง
ค่ะ
ถ้าเป็น บ้านคือบ้านมันพื้นที่มันเล็ก
ค่ะ
แล้วมันจำเป็น
ค่ะ
ถึงจะใช้ บันไดวน
อืม
แต่ถ้าไม่จำเป็น ใช้บันไดวนเนี่ย เหมือนกับ เป็นสวรรค์ เจาะขึ้นไปแล้วก็เจาะลงมา
สว่าง อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้น มันทำให้การเดิน ขึ้นตรงนี้เนี่ย มันเป็นการเจาะรูขึ้นไป
อืม
ก็เหมือนกับลิงแล้ว
ค่ะ
ก็คือ ลิง ก็เดินแบบซุกซน
อืม
ไม่ใช่เดินแบบภูมิฐาน
อืม
เพราะฉะนั้น บันไดลิง บันไดวนเขาเรียกว่าบันไดลิง
ค่ะ
บันไดลิงคือบันไดแบบซุกซน
ค่ะ
คือวัยรุ่น
อืม
นะหรือเด็ก
ค่ะ
เล่นกัน
ค่ะ
แบบซุกซน
ค่ะ
ครับเพราะงั้นถ้าผู้ใหญ่ ใช้บันไดลิง หนึ่งเดินลำบากสอง ความภูมิฐานมันหายไป
อืม
สาม บันไดวนเหมือนกับเป็นการเจาะรูลงมา
อืม
เจาะขึ้นไปแล้วก็เจาะลงมา
ค่ะ
ครับคือ ไม่เหมาะ ทุกกรณี
อืม
ยกเว้นว่าบ้านแคบ ถูกจำกัด เพราะงั้น ก็ใช้ เช่นประเภท สำนักงาน
ค่ะ
ที่มัน ใช้บันได เต็มไม่ได้มันเสียพื้นที่
อืม
หรือไม่มีพื้นที่ให้ทำบันได อันนี้เขาเรียกว่าจำยอม
ค่ะ
ครับเพราะงั้น เมื่อเป็นการจำยอม เราเอาไปใช้ก็ยังจำยอมอยู่ดี
อืม
คือยังไม่ใช่ดี
ค่ะแล้วกรณีที่บ้านเราหรือสำนักงานเราเป็นบันไดวนอยู่แล้ว เราจะสามารถแก้ไขได้ไหมคะ
โอ้บันไดวนเนี่ยเหมือนกับว่า เสาตรงกลางอยู่ต้นหนึ่ง
ค่ะ
สูงสูงขึ้นไป
ค่ะ
แล้วก็วนจากเสาขึ้นไป
ค่ะ
กับบันไดวนคือวนแบบ ฟ่างๆเดินแบบสบายๆ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นไม่เหมือนกันนะ
อืม
ครับ เพราะงั้น บ้านอยู่อาศัย ถ้าเป็นบันไดวนก็ต้อง วนแบบฟ่างๆ
อ๋อ
นะมันดูแล้วไม่ใช่เหมือนกับตั้งเสาต้นหนึ่งแล้วก็วนจากเสาขึ้นไป
อืม เป็นวงกว้างขึ้น
ค่ะมันต้องวนแบบฟ่างๆ
อืมแล้วถ้าเรามีอยู่แล้วพอจะช่วยแก้อะไรได้นิดหน่อยไหมคะ หรือว่าบทบาทมันก็เหมือนเดิมจะแก้ไม่ได้
มัน ก็ คือไม่มีทางแก้เขาเรียกว่าจำยอม
อืมจำยอมค่ะ
จำยอมในที่นี้ก็คือ ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ พอรับได้ก็ยังยอมได้
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ รับไม่ได้ มันก็ยอมไม่ได้
ค่ะ
เช่น มันลงในตำแหน่ง ลาภวิบัติ ลงในตำแหน่งบารมี
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
เราต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ